สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาบ้านพี่กรองอีกรอบนะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ พี่กรองให้ 638 นะคะ เสียดายนะคะคุณผู้ชม บ่ได้ตัดนะคะ มื้อนี้เฮาก็มาติดตามกันต่อเนาะค่ะว่าพี่กรองจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เอาคุณผู้ชมมาฮอดมาถึงแล้วนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ขาหมูอยู่นี่
บ่เป็นหยังครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ งานบ่ครับผม
เป็นงาน
งานขาวดำ
เสียค่ะ
งานขาวดำ เสียใจนำ
ค่ะ
เสียใจนำเพิ่นนำนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แบบบ้านข้างๆ
ค่ะ
พอดีแต่ว่าพี่กองเพิ่นว่าฟ้าวมาเด้อว่าซั่น <laughs> งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา ชุดสามตัว 638 เนาะ
ค่ะ
บ่ได้ตัด ไอ้ชุดสองตัวนะบ่เข้า
ค่ะ
สามตัวนี่ก็บ่ได้ตัดพี่น้อง บ่เข้า มีเข้ามีหลุด เอามาย้ำให้โค้งสุดท้าย พี่กองเพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วล่ะ เพี้ยนงาน
มันแม่นสูตรค่ะ เฮือนหลังนี่แหละค่ะ
นะครับผม
พ่อแฟนเพิ่นเสีย
อ๋อ พ่อแฟน
ค่ะ เสียใจนำเด้อค่ะ
เอานะครับ สูตรนี้
สูตรนี้ค่ะ
สูตรนี้มันมาครับ
ค่ะ
ที่พี่กองให้ต่องวดเนาะ
ค่ะ
หลักร้อยตัวไหนครับ หลักร้อย
3 กับ 1
หลักร้อย 3 กับ 1
ค่ะ
เน้นที่ 3
ค่ะ หลักสิบ 4 กับ 2 เน้นที่ 4
ครับ
หลักหน่วย 6 กับ 9 เน้นที่ 9
เน้นที่ 9
ค่ะ เน้นสามตัวบนเน้น 349
ครับ
ตัวรอง 329
ครับ
สองตัว 49 ตัวเน้น ตัวรอง 29
ครับ
ตัวกัน 2 อัน 62 บ่คะ
ตัวกันก็จะเป็น
26
26
ค่ะ กับ 46
26 กับ 46
ค่ะ
26 กับ 46
ค่ะ
อันนี้ชุดบน
ชุดบน
ชุดบนท่านผู้ชม
ค่ะ
ชุดล่าง
ชุดล่าง มีตัวเน้น 89
ครับ
09 29 49 ค่ะ
49 เน้นทั้งสี่คู่เลยบ่ 89 09 29 49
เน้นอัน 09 ค่ะ 09 กับ 49 ค่ะ ตัวเน้นคักๆ มัน อันตัวนี้ให้เน้นหนักๆ มัน
เน้นหนักๆ
ค่ะ
09 กับ 09
09 กับ 49 ค่ะ
09 กับ 49 ตัวเน้น
ค่ะ ตัวรองมันกับ 89 กับ 29
ชุดล่าง
ค่ะ
เน้น 09 กับ
09 กับ 49 ค่ะ
49 เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ตัวเน้นๆมัน
บ่าวเฒ่าเขียนไว้ให้แล้วตั้งแต่ตองวดแต่ว่ามื้อนี้บ่าวเฒ่าจะเขียนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้
เน้น ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้พี่กองเพิ่นก็ว่า
<laughs>
<laughs> ติดธุระพี่น้องนี่เฮียนงานเฮียนตรงข้าม
ค่ะ ตอนบ่ายนี่ก็สิได้ไปละค่ะช่วง
ไปส่งสการ
ค่ะ
ตอนบ่ายได้ส่งสการ เอานะครับท่านผู้ชม
เจ้าก็เอาหมูมาไว้เฮ็ดอยู่ <laughs> ใกล้ๆมันเหม็น
<laughs> เอานี่ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนแยก
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมนะครับพี่กรองนะครับท่านผู้ชม 1 เมษายน 2568 ได้ท่านผู้ชมได้เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม วิ่งบนเด่น 9หลักร้อย
ค่ะ สาม
3 กับ 1
3 กับ 1เน้นที่สาม
เน้นที่ 3หลัก10
ค่ะ
4 กับ 2
เน้นที่
เน้นทั้ง2ตัวป่ะ
หลักสิบบนนะคะ
4 กับ 2เน้น4
เน้นสี่ค่ะ ค่ะ ร่องสอง
หลักหน่วย6 กับ 9
6 กับ 9เน้นที่เก้า
เน้นที่ 9
ค่ะ
นะครับ 3
ตัว
3 ตัว 3 4 9 ตัวเน้น
เน้น
3 2 9 ตัวรอง
ค่ะ
เน้นที่
เน้น49เม็ดเดียว
49 เม็ดเดียว
ค่ะ
อ๋อเน้นเม็ดเดียวคือ 49ได้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ เม็ดเดียว
29 นี้ตัวรอง
ตัวรอง ตัวกัน46กับ 26
46 กับ 26 ชุดล่างนี่ให้เน้นตัวใดก็ครับ
ค่ะ ให้เน้น09กับ49ค่ะ
09 กับ 49
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนเน้นให้บ่าวเฒ่าเขียนแยกให้นะครับชุดบนนะพี่น้องเด้อนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อย3เด่น3รอง1หลัก10บนเด่น4รอง2นะครับหลักหน่วยบน6กับ9เด่นที่
ค่ะ
9นะครับเน้น49เม็ดเดียว
49เม็ดเดียว
ตัวรองนี่คือ 29นะครับตัวรองคือ29ชุดบน
29ค่ะ ค่ะ
ตัวกัน46กับ
ค่ะ
26นะครับ3ตัว349ตัวเน้น329ตัวรอง
ค่ะ
นะผู้ใดมักหลักหนึ่งกะ 149
เอาหนึ่งใส่ค่ะ
149 129นะครับ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายนะครับผม มักเอ้า
ค่ะ
เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับเพิ่นเสียชีวิต
89ปี
89
ค่ะ89ปี
ปู่อายุ89ปี
ค่ะ89พอดี
อายุเพิ่น 89เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อ FC เพิ่นถามนะครับนี่ครับ
ค่ะ
ไอ้ปู่ของเพิ่น
ค่ะ
เสียชีวิตท่านผู้ชมนี่แหละพี่กองรักกันฟาร์มาเพราะว่าเพิ่นติดงานท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ก็จะไปส่งสการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจังใดก็แสดงความเสียใจนำพี่กองนำแสดงกับความเสียใจกับญาติเพิ่นนำท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ อายุ89ดีครับ
89ปี
89
ค่ะ
โอ้พี่น้อง
เกิดปี79ค่ะ2479ค่ะ
นะครับหาผู้ใดหา
อืม
ค่ะ
หนึ่งหาอยากถาม
บ้านเลขที่ก็77
บ้านเลขที่77
ค่ะ
อายุ 89
89 ปีค่ะ
นะ เอาพี่กองงวดนี้มักตัวใด
มัก89พวกติดเก้านี่แหละค่ะ
ท่านผู้ชม อันนี้ชุดล่างนะครับ เอ้าชุดล่างก็ตรงกับอายุพอดีเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
แต่ว่าพันเน้น09กับ 49นับ
ค่ะ ตรงกับอายุพอดี
ชุดล่างเด่น9ด้วยพี่น้องเด้อ89 09 29 49นะครับ เน้นที่
ค่ะ 09
09 กับ
ค่ะ
49นะครับ บนกับล่างนี่ชนกันคือ 49 กับ 29ท่านผู้ชม
ค่ะ
บนกับล่างชนกัน อันนี้บ้าวเทาเขียนแยกชุดบนมาให้นะครับ สรุปโค้งสุดท้าย ถ้าผู้ใดอยากได้หลัก
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่638
ค่ะ
สลับหลักเนาะ
ค่ะ
ให้6นี่พันมา
ค่ะ
หลัก10 พี่กองให้หลัก
หลักสิบ หลักร้อย
ร้อย
สามประมาณ
สามให้ละ สามให้หลักสิบพันมาหลักหน่วย
ประมาณหลักหน่วย
มันสลับหลักกันท่านผู้ชมเอออืม
ค่ะ อันคนละสูตรเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรที่หกให้งวดนี้แต่ก่อนสูตรแรก
อืม อันนี้สูตรไหม
สูตรใหม่ค่ะตัวนี้
อันนี้สูตรไหม
ค่ะ
มักคักๆ89ติ
มัก89นี่แหละค่ะ
ล่างไหม
89กับนี่แหละค่ะกับ90นี่แหละค่ะ
89กับ90
ค่ะ
ชุดล่างนี่ท่านผู้ชมพี่กองเพิ่น
ค่ะสองคู่นี่แหละชุดนี้จะเป็นชุดบนค่ะ
เพิ่นมัก เพราะว่า 29 49 29กับ 49นี่ไปบน
พอเหลือจากมันตรงบน ค่ะ
ก็เลยเหลือแค่89กับ09
ค่ะ ไปตรงกับอายุเพิ่น
ตรงกับอายุปู
ค่ะ
อืม
ซื้อไว้เลยเด้
ฝันเนี่ยบ่ฝัน
ค่ะ
ฝันบ่ฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยวเพิ่นบ่
บ่ได้ฝันเกี่ยวเพิ่นเนี่ยบ่
ก็นอนกลางเว็นฝันว่าแต่เพิ่นพอได้ตายฝันว่าไปเยี่ยมเพิ่น
อืม
ไปเยี่ยมเพิ่นแล้วเป็นคนใหม่ลุกจากเตียงเขาย่อยยิ้มใส่
อื ม
อืม
ก่อนเพิ่นสิไปได้2-3มื้อไปนอนอยู่นี่แหละ
อืม โอ้พ่อเพิ่นกับเพิ่นป่วยอยู่แล้วแม่นบ่
เพิ่นป่วยอยู่แล้ว
ผู้เฒ่าเนาะ
เป็นโรคชรา
เป็นโรคชราท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้ฝันก่อนเพิ่นจะเสียชีวิตนี่ฝันหยังก่อฝัน
ฝันว่าไปเยี่ยมเพิ่นกลางเว็นนี่แหละเข้าไปแล้วไปเป็นโรคอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วยิ้มลุกจากเตียงแล้วยิ้มใส่เรา
อ่า เออ อืม
เป็นผู้ใหม่
อืม
ค่ะ
อืม
ฝันไปจั่งซั้น
โอ้
งวด77หนูก็ฝันว่าเพิ่นหามโลงศพไปนี่ล่ะค่ะ
อืม
หามลัดไปนี่ล่ะค่ะ
อืม
มันออก77วันเลขที่น่ะ
อืมเอานะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่แหละไอ้นี่เพิ่นก็จะไปช่วงบ่ายนี่มั้งครับผม
ไปตอนบ่ายนะคะ
ไปทรงสการท่านผู้ชมนะไปสู่สุคติเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อก็ได้เพิ่นได้ไปอยู่นั่นแหละสวงสวรรค์เพิ่นเพิ่นฝันเพิ่นก็ได้ไปเป็นผู้ใหม่เนาะ
ค่ะ เป็นผู้ใหม่ค่ะ
หมดกรรม
อืม
อ้วนท้วน
หมดเวร
หมด
สมบูรณ์ยิ้มใส่เลย
แล้วก็จะไปสบายแล้วเนาะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นผู้ใหม่น่ะค่ะ
ท่านผู้ชมเอานะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเอานะครับโค้งสุดท้ายท่านผู้ชม
ค่ะ
เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมพี่กรองนะครับนะครับชุดบนนี่ครับชุดบนก็ยังเน้น49คือเก่า
ค่ะ คือเก่า
49รอง 29นะครับชุดล่าง29กับ49นี่พี่กรองว่าชุดนี้จะไปบน
ค่ะ ค่ะ
ล่างก็จะเหลือแค่89กับ
ค่ะ
09นะครับตรงกับอายุ
เหลือแต่ตัวเน้นกับตัวรอง
ตรงกับอายุปูที่เพิ่นเสียชีวิต
ค่ะ
นะครับอายุ89พี่กองฝันเห็นเพิ่นก่อนเพิ่นเสียชีวิตพร้อมท่านผู้ชม
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นอ้วนท้วนสมบูรณ์ลุกขึ้นยืนได้
ค ค่ะ วิ่งใส่
เอานะครับ หลักร้อยเด่น 3 รอง 1 หลัก 10 บนเด่น 4 รอง 2 หลักหน่วยบนเด่น 9 รอง 6 เน้นคู่เดียวคือ 49 ตัวรอง 29
ค่ะ
ตัวกัน 46 กับ 26 ชุด 3 ตัว 349 ตัวเน้น
ค่ะ
329 ตัวรอง ถ้าผู้ใดมักกัน 149 129 ผู้ใดมักหลักร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ชุดล่างวิ่ง 9 นะครับ ชุดบนวิ่ง 9 บนเด่น 9 ล่างเด่น 9
ค่ะ
นะครับ ล่าง 89
9 บน 9 ล่าง
89 09 29 49 เพิ่นเน้นแค่สองคู่นี้แต่ว่าเน้นตามสูตรคือ
ค่ะ
09 กับ 49
ค่ะ
แต่ว่าพี่กองมักคือ 89 กับ 09 ท่านผู้ชมชุดล่าง
ค่ะ
เอา ขอบคุณพี่กองนะพี่กองเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่กองมันก็จะได้เนี่ยแหละครับผม ไปส่งสการปู่นะครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ